สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาชมเหรียญของพ่อท่านคล้อยวัดภูเขาทองพัทลุงนะครับที่จัดสร้างในปี 2556 นะครับ ในวาระ7รอบมหามงคลนะครับ แล้วก็มีข้อความมงคลไว้ตรงนี้ด้วยนะครับว่าเป็นชนะจนนะครับแบบนี้นะเพื่อนๆนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีข้อความนะครับแล้วก็มีเครื่องอัฐบริขารแบบนี้นะครับอารมณ์เป็นอัฐบริขารของพระธุดงค์นะครับแล้วก็มียันดวงนะ อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีโค้ดที่ยิงด้วยเลเซอร์แล้วก็มีหมายเลข running number นะครับเป็นเลขไทยนะครับแบบนี้นะ เท่าที่ดูในข้อมูลนะครับเหรียญเนี้ยปลุกเสกประมาณ2วาระนะครับก็คือครั้งแรกเมื่อ2 กุมภาพันธ์ 2556 ที่วัดถ้ำตลอดจังหวัดสงขลานะครับ และครั้งที่2เนี่ยก็มาปลุกเสกที่วัดภูเขาทองนะครับ ในปี 2556 นะครับในวันที่3นะครับกุมภาพันธ์นะ ก็จัดสร้างก่อนที่พ่อท่านคล้อยจะละสังขารสักประมาณปีกว่าๆนะครับเกือบ2 ปีนะท่านละสังขารเมื่อ 14 ธันวาคม 2557 นะครับเหรียญนี้จะสร้างในปี 2556 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับต้นเดือนนะ ก็ยังแท้แล้วก็ทันหลวงพ่อนะครับอันนี้ก็เป็นกระไหลทองสวยๆที่ยังไม่ผ่านการใช้นะครับเหรียญจะเป็นเหรียญรูปไข่ไม่มีห่วงหูเหรียญอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่กว่าเหรียญที่เป็นรูปไข่ปกติเนี่ยนิดนึงนะแล้วก็เป็นรูปพ่อคล้อยครึ่งองค์นะครับ หันหน้าเอียงๆนิดนึงนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ออกแบบได้สวยนะครับเห็นไหมบล็อกก็มีความแกะสวยนะเนี่ยครับ เนี่ยข้อความนะครับก็จะเขียนว่าหลวงพ่อคล้อยนะครับวัดภูเขาทองนะครับแล้วก็มียันตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเครื่องอัฐบริขารนะครับกาน้ำบาตร กรด ย่ามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีข้อความเป็นภาษาจีนยิงเลเซอร์เนี่ยครับตัวนี้นะ อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าสัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็1768นะแล้วก็ยันดวงนะครับ เดี๋ยวเรา ลงกล้องกันดีกว่านะครับเพื่อนๆจะได้เห็นรายละเอียดนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นการแกะบล็อกที่สวยเห็นไหมครับลึกคมชัดนะครับ เส้นหน้าผากลึกๆนะครับเม็ดตาต่างๆนะครับ คมชัด ลึกเป็นมิติลงไปเลยนะครับนี่นะปลายหางตานะครับใบหู ปากหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ แสงอาจจะสะท้อนวิบวับวิบวับนิดนึงนะครับกระไหลทองจะค่อนข้างจะสะท้อนแสงนิดนึง และที่สำคัญตรงด้านล่างก่อนถึงขอบล่างเนี่ยนะครับเพื่อน เนี่ยนะครับจะมีข้อความคำว่า ชนะจนอยู่ในเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นข้อความที่เป็นมงคลนะครับ ก็คือ ถ้าแขวนแล้วก็ชนะจนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นการให้กำลังใจที่ดีนะครับ เนี่ยนะครับแบบนี้เลยนะเห็นไหมครับสวยนะครับ เนี่ยมีมิติลึกๆเลยนะครับ มีเม็ดไฟอยู่นี้ด้วยนะครับเนี่ยนะ นี่นะครับชนะจนนะ นี่ครับเป็นสีทองนะครับมีหลายเนื้อนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับด้านหลังก็จะมีโค้ดตัวนี้นะครับเพื่อนเป็นโค้ดยิงเลเซอร์เป็นภาษาจีนนะ ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกคำมงคลของภาษาจีนนะครับเช่นเจ้าสัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็มี running number เหรียญนี้ก็หมายเลขที่1768นะครับ168ก็เป็นคำมงคลเหมือนกันนะแล้วก็ด้านซ้ายมือของเรานะครับขวามือของเหรียญนะครับ ก็จะมีอักษรนะครับ เนี่ยนะครับเขียนว่าหลวงพ่อคล้อยนะครับ เนี่ยนะ ถัดมาก็ตรงกลางก็จะเป็นยันดวงเนี้ยนะครับ แสงสะท้อนนิดนึง เนี่ยนะครับแล้วก็ วัดภูเขาทองนะครับ วัดภูเขาทองว่าท่านคล้อยเนี่ยท่านเป็น สายตรงของเขาอ้อเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะมีวิทยาคมต่างๆที่สืบทอดมาจากเขาอ้อนะครับ ซึ่งเป็นตักกศิลาไสยเวทของ ภาคใต้นะครับที่อยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะ <coughs> เนี่ยนะครับเครื่องอัฐบริขารต่างๆของพระภิกษุสงฆ์นะ กาน้ำนะครับบาตร กรดย่ามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มียันตัวนี้นะครับตรงกลางล่างสุดนะ เนี่ยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูขอบตัดสักนิดนะครับ ขอบตัดนะครับขวามือของเรานะครับ ก็เป็นการตัดหักฉีกนะครับ ย้อนนิดนึง นี่นะครับ ฉีกนะครับไม่ขาดซะทีเดียวนะเหรียญค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนานะครับ ทำให้การตัดเนี่ยก็เป็นการตัดฉีกที่ซ้ายมือนะครับ เห็นไหมครับตัดฉีกเลยนะ เดี๋ยวดูใต้ฐานนิดนึง เนี่ยนะครับฉีกเหมือนกันนะ เป็นเหรียญที่มีทั้งโค้ดมีทั้ง อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็แกะบล็อกได้สวยนะครับสะสมง่ายเลยนะสำหรับเหรียญนี้นะครับ แล้วก็มีข้อความที่บอกว่าชนะจนด้วยเนี่ยนะครับ ก็สวยงามนะ ถ้ามีโอกาสเจอก็ลองเอามาพกติดตัวใช้ได้นะเพื่อนๆเห็นไหมฮะเนี่ย คือเหมือนพระนะครับถ้ามีแค่นี้ก็ไม่มีอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นนะในความหมายนะผมว่านะครับในการตีความนะ โอเคครับวันนี้ก็ สั้นๆกับเหรียญชนะจนพ่อท่านคล้อยที่สร้างในวาระ7รอบมหามงคลของท่านในปี 2556 แท้แล้วก็ทันหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อละสังขารปี 57 ตอนปลายปีนะเหรียญนี้สร้างต้นปี 56 นะครับก็ประมาณเกือบๆ2ปีนะครับ ก่อนที่หลวงพ่อจะละสังขารไปนะ ก็แท้และทันนะครับแล้วก็ ปลุกเสก2วาระนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ